นานๆเราเข้ามา ID หลักครับผมนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวทีมนี้กันครับผมนะสำหรับฟูลเชลซีในงบ 114 ล้านล้านครับไม่ได้ทำคลิปอัปเดตสนานครับผมนะสำหรับ ID หลักของเราปัจจุบันราคา 114 ล้านล้านคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมครับอังเดรเชฟเชนโกตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นลูกรักคนใหม่ของผมเลยทุกคนครับตีติดมากับมือตั้งแต่บวก1ยันบวก5นะครับตัวนี้เรียกได้ว่าชอบมากๆครับผมนะเป็นเชฟเวอร์ชันที่แบบน่าจะ the best ที่สุดแล้วสำหรับตอนนี้ครับเรียกได้ว่าเก่งกว่า LN เก่งกว่า CC แล้วก็เก่งกว่า UT เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเลี้ยงไวยิงคมไปกับบอลดีคือแบบโอ้โหทุกอย่างคุณผู้ชมตัวนี้สำหรับใครที่ชอบเชฟเชนโกอยู่แล้วผมให้ 10 เต็ม 10 นะครับวันนี้บอกได้เลยว่าไม่มีสคริปต์ครับผมนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวแบบ real ๆด้วยครับตัวไหนว่าดีผมก็จะว่าดีครับตัวไหนผมใช้แล้วแบบรู้สึกแปลกๆอะไรเงี้ยผมก็จะแนะนำตามสไตล์ผมละกันนะครับ เชฟเชนโกตรงนี้ครับผมถ้าคุณผู้ชมจะเอา boost stat ครับจะได้ 139 แต่คือผมรู้สึกว่ามันไม่ถึง 140 มันไม่สวยอะไรเงี้ยก็เลยย่อยมาแล้วก็มารีใหม่นะครับก็ไป boost แบบ stat สำคัญสำคัญครับแล้วก็ที่จริง speed ต้นเนี่ยสามารถที่จะฝึกเพิ่มได้อีก1ด้วยนะครับ stat ประมาณนี้ครับผมนะจบสกอร์เนี่ยถือว่าค่อนข้างคมครับ144ครับพลังการยิงปีนี้ยิงแรงมากคุณผู้ชมใครชอบยิง low driven shot ยิง power shot เนี่ยตัวนี้แม่งสุดๆพอก่อนแล้วกันครับผมนะสำหรับเชฟเชนโก้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะหาว่าอวยแต่ไม่ได้อวยนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้แบบทีเด็ดแล้วก็เดี๋ยวให้ดูราคาก่อนครับปัจจุบันเนี่ยมีคนตั้งรับแต่คือเป็นราคาต่ำครับผมนะปัจจุบันเนี่ย 34.6 ล้านล้านครับมาดูตัวอื่นกันบ้างด้วยครับเริ่มต้นจากมิไคโลมูดริกละกันครับมูดริกตอนนี้ส่วนตัวค่อนข้างชอบครับผมนะเพราะด้วยความที่ปรับไปกับบอลเนี่ยค่อนข้างดีครับใครที่ติดปียูโรมาผมว่าปีนี้อาจจะแบบอัปเกรดขึ้นมันขึ้นในเรื่องของการจบสกอร์เอยอะไรเอยอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่ายูโรเนี่ยเหมือนจะยิงไกลดีกว่า นะครับอันนี้คือไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าครับแต่ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างซิ่งครับมาต่อกันที่ปีกขวาครับผมอย่างเอเดนอาซาของเราทุกคนครับเอเดนอาซาปัจจุบันเนี่ยราคาถือว่ามีการย่อลงมาค่อนข้างเยอะแล้วครับเมื่อก่อนเนี่ยเรียกได้ว่า5ล้านเกือบ6ล้านครับปัจจุบันเนี่ยเหลือประมาณ4ล้านต้นๆเท่านั้นเองนะครับมาต่อกันที่กลางรุกครับผมนะก็คือลูกกุลิตนี่แหละทุกคนครับผมพูดไปหลายคลิปมากๆแล้วสำหรับใครที่แบบชอบตัวแบบพิ้วๆเนี่ยผมเชียร์ LN นะเพราะว่า LN เนี่ยความคล่องตัวค่อนข้างเยอะ นะครับส่วนใครที่แบบเอา stat เอามันเอายิงคมเนี่ยผมเชียร์ RTN ครับปัจจุบันเนี่ยราคาไม่ได้หนีกันเยอะสำหรับรุดกุลิตห่างกันไม่ถึงล้าน M อะไรเงี้ยอย่างที่บอกครับอย่างผมเนี่ยเป็นสาย first touch สายแบบวิ่งมันๆผมก็เลยเลือกปีนี้นะครับใครที่แบบชอบต่อบอลเอาจบเอาชัวร์ผมเชียร์ RTN นะครับมาต่อกันที่กลางรับครับผมในกลางรับผมถือว่าค่อนข้างชอบทั้ง2ตัวเลยครับมาเริ่มจากมอยเซสไคเซโดก่อนครับไคเซโดเนี่ยวิ่งเร็วนะครับสกัดปะทะดีมากถึงจะตัวเล็กเนี่ยแต่ผมว่าเหมือนในชีวิตจริงเลยเว้ยทุกคนครับคือมันได้ feel ด้วยอะไรเงี้ยแล้วมันค่อนข้างเก่งครับแต่ข้อเสียอย่างเดียวที่ผมนึกออกยิงไกล ยิงไกลไม่ดีเลยครับสำหรับมอยเซสไคเซโดส่วนเดอะแบกอีกหนึ่งคนครับผมนะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากเอสเซียงนะครับในบรรดากลางรับที่ผ่านมาที่ผมเคยจับไอ้พวกซาอูเอยเอนโซเอยนะผมรู้สึกว่าผมชอบเอสเซียงที่สุดละความเร็วถือว่าค่อนข้างมีนะครับคือ134ไปเล่นจริงเนี่ยผมว่ามันไวนะครับยิงไกล140ใครสาย sniper ส่องไกลๆส่องเสา2ตัวนี้ไม่ควรพลาดครับ stat เกมรับก็ถือว่าค่อนข้างดีครับสกัด140ปะทะ137ตัวนี้ครบเครื่องมากๆส่วนแบ็กซ้ายขวาของเราอันนี้ต้องบอกก่อนว่าปกติตัวนี้จะเป็นที่ของมาร์คคูคูเรยาครับแต่ล่าสุดโดนฉีกสัญญาไปเรียบร้อยนะครับตอนแรกผมมีมาร์คคูคูเรยาบวก9อยู่เพราะผมตีติดใช่ไหมทุกคนครับแต่ก็คือไม่วายครับผมนะมีคนทักมาแล้วก็จัดการเรียบร้อยสำหรับมาร์คคูคูเรยาได้ตังมา 3M ก็นั่นแหละฮะเป็นที่มาของเชฟตัวนี้แหละเพราะว่าได้ตังมาปุ๊บเวิร์นเวิร์ไงฮะไปซื้อเชฟมาไล่ตียาวจนติดบวก5นะครับส่วนแบ็คขวาก็ริฟาเมนโตอันที่จริงเนี่ยผมขายไปแล้วด้วยครับรอบหนึ่งแต่มันก็ยังกลับมาหาผมครับผมได้ในตลาดฟรีส่วนคู่เซนเตอร์2คนก็รูดิเกอร์ครับคู่กับโตโมริอันนี้คือน่าจะเป็นคู่ที่ผมชอบที่สุดแล้วแล้วก็เป็นคู่ที่แบบสามารถซื้อได้เลยครับไม่ต้องนอกนะครับสำหรับคู่เซนเตอร์ครับแล้วก็ผมสารภาพกันตามตรงก่อนเลยครับคลิปนี้อันที่จริงจะมารีวิวอังเดรเชฟเชนโกตัวเดียวเท่านั้น นะครับแต่พอกด rank ไปเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าร้อนครับคุณผู้ชมครับก็เลยมันค่อนข้างแบบเน้นตัวเดียวยากนะครับคุณผู้ชมครับผมพยายามเน้นที่สุดแล้วพยายามปั้นที่สุดแล้วแต่คือ rank ที่อยู่เนี่ยมันก็เริ่มแบบรับแน่นรับตึงแล้วแล้วก็ไฮไลท์ที่คุณผู้ชมจะได้รับชมเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผมนะแต่กดเจอแบบดาวม่วงดาวดำเนี่ยค่อนข้างบ่อยอยู่เพราะฉะนั้นก็จะเจอคนที่แบบรับตึงๆเลยนะฮะแล้วก็ในระหว่างที่คุณผู้ชมรับชมไฮไลท์ผมขอบ่นหน่อยเถอะคุณผู้ชมครับด้วยความที่ผมไม่ได้มานั่งไต่ rank เนี่ยจริงจังแบบนานมากแล้วหลักๆก็แบบไต่ขึ้น Challenger ID ไก่ก็คือจบแล้วคือมานั่งไต่คือไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นแบบนี้ทุกคนนะสำหรับ rank สูงอะผมกดเจอดาวม่วงแล้วก็แบบ rank สูงอีกคนนึงถ้าผมจำไม่ผิดนะคือตอนแรกอะมันก็แบบไม่ได้อะไรมากมายด้วยครับแต่ด้วยความที่แบบเราพยายามเน้นเชฟเยอะเกินไปผมก็แบบแอบหงุดหงิดนิดนึงคุณผู้ชมครับมาเจอเหตุการณ์เปลี่ยนเสื้อ2คนติดๆคือแบบ what the fuck ผมไม่เซ็นเซอร์แล้วกันเพราะว่าคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นอยู่นะครับคุณผู้ชมครับก็ <laughs> อันนี้คือไม่ได้อยากจะประจานหรืออะไรด้วยนะครับผมก็เข้าใจเพราะว่ามันก็ต้องทำทุกอย่างให้แบบชนะอันนี้ผมเข้าใจ feel นี้เลยนะครับเพราะว่าแต่ละคนแบบอาจจะมีแบบจุด checkpoint ที่ไม่เหมือนกันครับบางคนอาจจะแบบต้องการแต้มอะไรเงี้ยคือความสนุกของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเว้ยแต่อย่างผมเนี่ยด้วยความที่เราแบบไม่ได้ไต่ rank จริงจังแล้วก็เวลาเราทำคลิปไฮไลท์อะไรเงี้ยผมไม่อยากให้เสื้อมันซ้ำนะผมก็พยายามแบบเอามาแบบหลายๆโทนสีแล้วนะแต่ทุกครั้งที่ผมเลือกปุ๊บไอ้เชี่ยกูโดนเลือกตาม what the fuck แล้วคือ2เกมติดแล้วคือความโชคร้ายของเกมที่2ไว้ผมเล่นอยู่ดีแล้วแบบถ่านจอยมันหมดนะครับผมก็เลยจะถอดเปลี่ยนปุ๊บปรากฏว่าเกมค้างเกมเด้ง what the fuck คือหงุดหงิดเปลี่ยนเสื้อไม่พอแม่งโอ้โหแพ้แบบแพ้บาย นะครับผมกะแบบเอ้ยเดี๋ยวได้อัดคลิปมาทำคอนเทนต์แยกแบบเจอเปลี่ยนเสื้ออะไรเงี้ยสรุปไม่ได้ทำเดี๋ยวผมแถมให้อีกนิดนึงทุกคนครับผมไม่รู้ว่าผมพูดถึงเชฟไปมากแค่ไหนคุณผู้ชมครับเชฟปีนี้ผมว่าแม่งจบทุกอย่าง วิ่งเร็วยิงคมถือว่าเป็นปีที่แบบยิงดีมากๆครับโดยเฉพาะลูกปั่นคุณผู้ชมเอ้ยบอกเลยต้องลองนะครับคือผมลองยิงบางลูกเนี่ยไม่คิดว่าจะเข้าแต่แม่งเข้าเฉยอย่างเงี้ยนะครับจากนั้นคือเรียกได้ว่ายิงไกลยาวๆคุณผู้ชมครับคือเรียกได้ว่ามีโอกาสเนี่ยผมซัดไกลอย่างเดียวอะไม่ว่าจะเป็นเต็มข้อลูกปั่นคือแบบมีโอกาสซัดเป็นหายจริงๆครับสำหรับเชฟปีนี้ครับสำหรับใครที่อยากลองอะผมว่า UT ก็ถือว่าให้ feel แบบนี้อยู่เหมือนกันทุกคนครับใครที่แบบงบไม่ถึงอะไรเงี้ยผมว่าเชฟ UT ได้อยู่ครับแต่เรื่องของความคล่องตัวแล้วก็สมดุลเนี่ยแม่งคนละเรื่องผมบอกตรงนี้เลยครับแต่ใครไม่ถึงอย่างที่บอกครับ UT ไม่แย่ผมบอกเลยว่าเก่งกว่า CC เนี่ยค่อนข้างเยอะยังไงคุณผู้ชมสามารถไปลองก็ได้ครับปัจจุบัน UT เนี่ยน่าจะประมาณ15ล้านล้านอย่างเงี้ยผมว่าซื้อได้แต่ถ้าเกิดว่าอยากลองเล่น Icon The Moment เนี่ยเดี๋ยวรอผมเล่นเบื่อก่อนผมอาจจะโยนฟรีให้ในตลาดครับเดี๋ยวสักพักก่อนนะคุณผู้ชมครับเพราะด้วยความที่ตอนนี้เรียกได้ว่ามี plan อยากจะไปทัวร์แบบแถวแถวบราซิลเหมือนกันคือเรียกได้ว่าเป็นโปรเจกต์ใหม่อะไรเงี้ยคือส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันเริ่มตันละสำหรับฟูลเชลซีทีมนี้ครับอันที่จริงมันก็ไม่เชิงตันทุกคนครับคือจะเรียกอย่างนี้มันก็ไม่ถูกครับแต่แค่ผมอะไม่อยากจะซื้อนอกมาเสริมทัพแล้วเพราะอย่างไอ้พวกรูดิเกอร์พวกตัวที่แบบอยากเล่นอะไรเงี้ยมันต้องซื้อนอกแล้วอะมันค่อนข้างแบบเสียตังค์เยอะแล้วเดี๋ยวมันจะเลยเถิดด้วยทุกคนครับก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่ามันไหวเท่านี้ก็เอาเท่านี้ไปก่อนอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็เจอตัวที่แบบรู้สึกว่าเก่งที่สุดแล้วสำหรับผมตอนนี้นะครับนี่คือแถวบ้านไม่เรียกพูดแถมนะพูดยาวชิบหายด้วยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับผมนะเอาไปว่าฝากกดไลค์ผมหน่อยแล้วกันครับคนละ1ไลค์ครับใครที่แบบยังไม่กดติดตามผมฝากกดติดตามหน่อยแล้วกันด้วยครับอยากให้ผมทำตัวไหนอยากให้ผมทำตัวอะไรคุณผู้ชมก็คอมเมนต์มาได้ครับถ้ามีโอกาสได้จัดเดี๋ยวจะมารีวิวก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงให้ฟังแล้วกันไว้เจอกันคลิปต่อไปคุณผู้ชมครับเจอกันสวัสดีครับ